สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาอยู่กับ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะห่างหายไปหลายๆหลายๆวันนะครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมาแชร์วิธีการ อัพคอกที่2นะครับที่จะเป็นนี่นะครับคอกที่2นะครับ ก็วิธีก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็คือขั้นแรกเราต้องอัพเลเวลของเราให้ถึง 105 ก่อนนะครับ แล้วก็มากดตรงที่ปราสาทหมูนะครับ ใครที่อัพจนเลเวลตันแล้วนะครับ อยากจะอัพคอกเพิ่มนะครับ ผมก็มีหมูอยู่ประมาณ 31 ตัวนะครับ ผมอยากจะอัพคอกเพิ่มนะครับ โดยวิธีการนะครับไปที่คอกหมูนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างพื้นที่ฟาร์มที่ 2 ขึ้นมานะครับ ก็หลังจากที่เรา เวล 5 นะครับ เราจะใช้เหรียญ C นะครับในการอัพ คอกที่ 2 ได้นะครับผมนี่นะครับ แต่ถ้าใครที่เวลไม่ถึง 105 นะครับ หรืออยากจะเพิ่มคอกเร็วๆนะครับ ผมก็ใช้เหรียญ E จำนวน 999 เหรียญนะครับในการอัพพื้นที่ฟาร์มที่ 2 นะครับ ก็วิธีการอัพก็คือนี่นะครับ สมมติว่าเรา ของผมนะครับเวล 105 แล้วนะครับ ผมจะใช้เงิน เหรียญ C นะครับจำนวน 15 ล้านนะครับในการอัพนะครับ วิธีอัพก็คือนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็จะทุบๆฟาร์มนะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดคอกหมูของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็นี่เมนูก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ลองไปดูหน่อยสินะครับ นี่นะครับ ก็พื้นที่ฟาร์มที่ 2 ก็ยังไม่มีหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนำหมูของเรามานะครับ โดยนะครับมาที่ช่องนี้นะครับ ย้ายน้องหมูนะครับ เราไปเลือกที่คอก ที่มีหมูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่คอกแรกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกหมูของเราไปอยู่ฟาร์มที่2นะครับ ตอนนี้หมูเกินนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะย้ายน้องหมูก่อนนะครับ โดยที่เราเอาจะเอาอะไรไปดีเอาตระกูลหมูแกะไปละกันนะครับ คอกที่1เอาหมูแกะไปให้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการย้ายไปคอกที่2นะครับ เรียบร้อยนะครับ หมูน้องแกะของเราก็ไปอยู่คอกที่2แล้วนะครับนี่นะครับ เราก็จะสามารถ ใช้พื้นที่ฟาร์มทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่มีอัปเดตเพิ่มหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ก็ มาแชร์ให้กันฟังอีกสักนิดนะครับ วิธีการที่เราจะเพิ่มเลเวลให้เร็วๆนะครับผมก็อย่างที่เคยบอกนะครับ เป็นวิธีการเก็บหมูเลี้ยงหมู แล้วก็ให้อาหารหมูนะครับ ของทั้งฟาร์มของเราแล้วก็เพื่อนของเรานะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการให้น้ำนะครับ การให้น้ำก็สามารถเพิ่ม EXP ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มให้เร็วๆ เราก็มาตรงที่เจ้าของฟาร์มนะครับ กด 30 เหรียญ E นะครับในการ boost EXP คูณ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะสามารถ ป้อนน้ำของหมูแล้วก็ได้รับ EXP ด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปที่ฟาร์มเพื่อนกันสักนิดนึงนะครับ จะโหลดนานนิดนึงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับผมติดตามผมไว้ด้วยนะครับผม นี่นะครับมาที่ฟาร์มเพื่อนแล้วนะครับ ตอนนี้น้องหมูกำลังหิวน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองป้อนน้ำดูนะครับว่าจะได้ EXP หรือเปล่า สำหรับคอกนี้ก็จะไม่ได้นะครับ สำหรับการให้น้ำนะครับมันอย่างที่ผมทดสอบดูนะครับ มันน่าจะเป็นการสุ่มนะครับ หรือว่าจะอะไรสักอย่างนะครับผม เดี๋ยวลองดู หลังจากที่เราให้น้ำนะครับ เราจะได้ EXP เพิ่มนะครับ น่าจะเท่ากับ ที่การให้อาหารนั่นแหละนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวฟาร์มนี้ให้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ฟาร์มนี้ก็หิวน้ำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลอง ป้อนข้าว ป้อนข้าวยังไม่ได้ ลองป้อนน้ำนะครับ ตอนนี้ EXP ไม่ได้นะครับ แต่ผมเคยลอง ว่ามันให้น้ำแล้วมันได้นะครับ ตอนที่ผม boost EXP คูณ 2 นะครับ ก็ลองไปเล่น ลองไปทดสอบดูนะครับ หลายๆคนอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ให้อาหารก็จะได้อยู่ที่ 44 นะครับ ก็คูณ 2 ก็จะเป็นประมาณ 190 นะครับหลังถ้าสำหรับนวดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟาร์ม เพื่อนที่เวล โทษทีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูฟาร์มเพื่อนที่เวล 120 นะครับ ว่าจะสามารถป้อนน้ำแล้วก็ให้ EXP ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับการย้ายคอกนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ถึงคอกที่ 3 เลยนะครับ คอกที่ 3 เพิ่มยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูซิ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คอก2นะครับ นี่ฟาร์มที่ 3 นะครับ จะใช้เงิน เหรียญ C นะครับ 20 ล้านนะครับ แล้วก็ เลเวลต้อง 110 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะอัพเวล 3 ได้นะครับ ก็แต่ถ้าใครไม่อยากจะ รอเลเวลนะครับ ก็สะสมเหรียญ E นะครับ 1,200 เหรียญนะครับ ในการซื้อฟาร์มที่ 3 ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองไปดูฟาร์มเพื่อนของเราสักหนึ่งคนสิ โหลดนานจังเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เพื่อนของเรากำลังหิวเลยนะครับ นี่ได้ 120 EXP นะครับ ถ้าบูทคูณ2ก็240นะครับ 240 แล้วก็อาบน้ำก็ 180 นะครับสำหรับการให้อาหารนะครับ ผมจะ ให้เยลลี่ไปนะครับ นี่เยลลี่ก็บางครั้งนะครับ ก็จะได้ถึง 300 เลยนะครับสำหรับการคูณ2นะครับ ลองให้น้ำดูนะครับ ลองไปดูฟาร์มที่2สินะครับ โอเค ตรงนี้ก็หิวข้าวเหมือนกันนะครับ ชึบ ชึบ โอเคนะครับ ก็ป้อนน้ำไปนะครับ ยังไม่ได้ EXP นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฟาร์มของเรากันนะครับ แล้วก็ ไปดูซิว่ามีอะไรให้แชร์บ้างนะครับ โอเค กลับไปที่ฟาร์มเรานะครับ ก็หลังจากที่อัปเดตมานะครับ หลายๆวันที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ก็นานเหมือนกันนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็กลับมาลงแล้วนะครับ จะทยอยทยอยลงนะครับ ใครที่อยากจะ add เพิ่มนะครับ ก็สามารถ add มาได้ตาม UID ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะพยายามรับนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับนี่ เราต้องเคลียร์เพื่อนที่ออฟไลน์ไปก่อนนะครับ ก็ ถึงจะรับคำขอเพิ่มได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดู ตัวสะสมการ์ดนะครับ ที่เป็น quest พิเศษเพิ่มเติม หลังจากที่อัปเดตมานะครับ ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทพเจ้าสายฟ้านะครับ เราต้องสุ่มการ์ดนะครับ จำนวน 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็การ์ด 5 ดาวนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นหมูพิเศษ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปิดได้โดยใช้กล่องทองนะครับ กล่องทองก็ จำนวน 200 เหรียญ E นะครับ เดี๋ยวเราทำ quest แล้วเราจะไปเปิดกล่องกันสักนิด ดีไหมเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูภารกิจอีเวนต์ก่อนนะครับ เราต้องผสมพันธุ์หมู แล้วก็เราจะ โอเค งั้นก็ ไปลองเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องทองนะครับ โดยการผสม หมูตัวตลกของเรานะครับ เราจะใช้เหรียญไม่ใช่เหรียญสิ เราจะใช้ยาปรับยีนนะครับ สีเขียว ฉีดไปนะครับ หมูตัวตลกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิเรามีไอเทม บำรุงครรภ์ก็มี โอเค ไปเลือกพ่อพันธุ์กันเลยนะครับ พ่อพันธุ์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ เลือกเป็นอะไรดีนะ เฮอรี่ออสดีไหมหมูทูดดีกว่านะครับหมูทูดนะครับโอเค กดหมูทูดไปนะครับแล้วก็ จัดบำรุงครรภ์เลยนะครับ ดูซิเราจะได้ตัวอะไรออกมานะครับเสร็จแล้วผมก็จะ แจกเลยนะครับถ้าเป็นหมูที่ผมยัง เป็นหมูที่ผมมีแล้วนะครับก็จะทำการแจกไปเลยนะครับแต่ถ้าหมูที่ยังไม่มีก็จะขอเก็บไว้สักนิดนึงนะครับโอเคผมจะใช้เร่งคลอดจำนวน6อันนะครับ ชึบชึบชึบ สักครู่นะสักครู่ ชึบชึบ ออกจัง เหลือประมาณ1ครั้งนะครับ ออกเป็นตัวอะไรยังอีกครั้งอีกครั้งนึง ชึบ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  เป็นตัวอะไรเอ่ยแวบๆนะครับเป็น ไอซ์ฮอกกี้นะครับผมก็ สุ่มเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตามที่บอกนะครับผมก็จะแจกไปเลยนะครับซึ่งหมูตัวนี้เป็นหมูที่ผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวขอเก็บเวลสักนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนสุ่มเพื่อนไปเลยปุ๊บคนไหนดี ผมเอาคนที่ยังออนไลน์อยู่แล้วกันนะครับ ที่ยังออนไลน์อยู่ คนนี้ยังออนไลน์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งให้เขา2ตัวไปเลยนะครับ ไหนเอ่ยโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องทองกันเลยนะครับกล่องทองของเราจะได้อะไรน่าจะยังได้ไม่ครบแหละนะครับ เพราะว่ากล่องทองไม่ค่อยได้เติมซื้อเลยนะครับก็พยายามเก็บเหรียญเอานะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเหรียญให้ได้เยอะๆแล้วมาเปิดกันรัวๆเลยนะครับโอเครับไป สักครู่นะครับดูซิรายสัปดาห์หรืออะไร โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องทองมาเปิดขำๆเล่นสักหนึ่งกล่องกันนะครับ กล่องทองนะครับกล่องทอง เปิดไปนะครับ โอ้เป็นการ์ดที่มีแล้วนะครับ เครื่องรางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับผมก็มาแชร์การอัพคอกนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดกันมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็แชร์นะครับเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ทำการแจกไป เมื่อไม่กี่เดือนน่าจะเดือนก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ